สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ
กันหน่อยแล้ว
อ่ะ ผม lukepeemsan นะครับ
ผม mickmetas ครับ
โอเคในเรื่องนี้เรารับบทเป็นใครยังไงกันบ้าง
ก็ในเรื่องนี้ผมรับบทเป็นกิจนะครับ กิจก็จะเป็นเอ่อเด็กที่ค่อนข้างชิลๆกับชีวิตใช่สบายๆ
ครับ
แล้วก็เรียกว่าไม่ค่อยสนใจเรียนเท่าไหร่ ซึ่งต่างจากเชนมากอ่ะ
ใช่ซึ่งตรงกันข้ามเลยนะกับที่พูดมาเชนเป็นคนที่ชอบเรียนมากเป็นเด็กที่เด็กดีเด่นอะ
อ่ะตรงข้ามเลย อืม
เด็กดีเด่นในประจำโรงเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตั้งใจเรียนอะ
แต่ก็
แต่บางทีเนี่ยระหว่างทางเนี่ยบางทีการที่เราตั้งใจทำอะไรอย่างหนึ่งเกินไป ระหว่างทางอาจจะมีอะไรที่เราแบบพลาดไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
แล้ว
ผมก็จะมาเติมเต็มตรงนั้น
แล้ว แล้วกิจกับเชนต่างกับนุกกับมิกอะยังไงบ้างต่างจากตัวเองอะ
อ๋อจากตัวเองเหรอ ก็ผมรู้สึกว่าก็อย่างที่บอกนะผมเป็นคนที่เรียนเก่งมาก
อ่า
อัจฉริยะเลยแล้วกิจเนี่ยไม่ค่อยตั้งใจเรียนก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเหมือนตรงนี้ใช่แต่ว่าด้านอื่นอ่ะเหมือนเหมือนเยอะนะก็เป็นคนที่แบบสนุกสนานเหมือนกันแล้วก็ชอบทำกิจกรรมเหมือนกัน
อืม ครับ
เหมือนมิกมีอะไรในใจแบบอยากจะ
เรียนเก่ง
เหมือนมันไม่ได้ยินเสียงหอนหายใจแรงๆตอนผมบอกเป็นอัจฉริยะคือทำไมอ่ะผมไม่ใช่คนเก่ง
ไม่เราก็เราก็เชื่อไงเพราะว่า
อ๋อ
เขาเรียนเก่งนะ เรียนเก่งจาก
พี่เริ่มไม่เชื่อแล้วตอน
จากใจ
ไม่ได้บังคับเลยอันนี้ไม่ได้บังคับเลยนะ
นี้
เรียนเก่งเขาเรียนเก่งแต่ผมชอบเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วแล้วมิกกับเชนล่ะคะต่างกันเยอะไหมกับกับ character เรากับตัวเรา
มิกกับเชนเนี่ยคือมันก็มีความเหมือนตรงชอบเรียนนะครับต่างกันที่เออเชนเรียนเก่งแล้วเราเราเรียนพอได้อะไรอย่างเงี้ย
พอได้พอได้อ่า
กับอีกอย่างหนึ่งที่มีความเหมือนกันก็คือเวเชนอ่ะเวลาเขาตั้งใจอ่ะเวลาเขาตั้งตั้งใจทำอะไรบางอย่างอ่ะบางทีเขาอาจจะลืมสนใจคนรอบข้างหรือสิ่งรอบข้างไปอะไรเงี้ยก็เหมือนกับผมเหมือนกันบางทีผมตั้งใจเกินไปคนรอบข้างอาจจะแบบเออจะลืมอะไรบางอย่างไปอย่างเงี้ยเออ
อืม อาจจะละเลยเออ
แล้วความสัมพันธ์ของกิจกับเชนในเรื่องอะเป็นยังไง
ก็ต้องเรียกว่า
เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องน่าติดตามมากด้วยความที่ด้วยความที่ผมตั้งใจเรียนมากมาเจอกับคนที่
ไม่ตั้งใจเรียนเลยคือเรียกว่ามันเป็นสองคนสองขั้วมาเจอกันเนี่ยก็จะต้องมาดูว่าจะสามารถเบลนเข้าหากันได้เป็นไงบ้างใช่ใช่ใช่
ใช่ ยังไง
หลังกันมาก่อนก่อนที่จะมาแบบดีกันอย่างเงี้ยเหรอ
กว่าจะดีกันได้เนี่ยมันมันใช้เวลานะ
ก็คงก็คงต้องเป็นแบบนั้น
อืม
ใช่แต่ก็เรียกว่าน่าสนใจมากเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นคนสองประเภทมาเจอกันก็ต้องต่างคนต่างปรับ
ใช่ อืมยิ่งผมเป็นคนที่ที่อย่างที่บอกไปว่าเป็นคนที่ไม่วอกแวกอะไรกับอะไรเลยยิ่งตอนนั้นเนี่ยมีเป้าหมายในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่เรียนต่อเรียนต่อมีในทวิตเซอร์แล้ว
ไปเรียนต่อ อืม อ๋อน่าจะได้อ่าได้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 โอเค
ก็ มีเรียนต่ออย่างเงี้ยเราก็จะไม่สนใจเพราะว่าเราอยากไปต่างประเทศมากๆตอนนั้นเราก็เลยยิ่งแบบโฟกัสแต่ตรงนั้น
อืม
และทำไมเราถึงมารักเขาได้อา
อ่าแปลว่าผม่ต้องเก่งมากที่ทำให้เด็กที่เรียนหนังสือตั้งใจเรียนมากยอมวอกแวกมาอยู่กับผม
นี่ เออ
อย่างเราเห็นใน trailer อะ เนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าดูดูเหมือนแบบต้องทำงานด้วยอย่างเงี้ยหรอรับจ้างติวอย่างเงี้ยหรอ
อืม
ใช่
ก็เรียกว่าเป็นคนที่ต้องดูแลตัวเองเป็นเป็นเด็กที่เก่งแบบดูแลตัวเอง
ใช่เป็นเป็นเด็กที่ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกความฝันคือไปเรียนต่างประเทศเราก็ต้องเราก็ต้องหาเอ่อหางานทำไปด้วยเพื่อจะได้
เอ่อ
afford เอ่ม
เป้าหมายเราเพื่อที่จะได้ไปตามเป้าหมายเราได้อืมโอเค
เป้าหมายเราได้ใช่ ใช่ใช่อืม
แล้วบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างคือเออลุคกับมิกเนี่ยมาเล่นคู่กันเนี่ยเรื่องแรกปะ
เรื่องแรกครับเรื่องแรกเลย
เรื่องแรกอันเนี้ยไม่ใช่เล่นลูกคู่เรื่องแรกแทบจะเป็นซีรีส์ที่แบบ
เรื่องแรกเลย
ที่ได้รับบทนำเรื่องแรกของทั้งคู่เลย
เรื่องแรกของทั้งคู่
เออนั่นแหละมันกดดันไหมลูกแล้วมันแบบ
ใช่ใช่
มันเราสองคนเองต้องปรับจูนกันยังไงบ้าง
ผมถามว่ากดดันไหมก็ผมว่าก็คงกดดันนะใช่ผมว่ารู้สึกเหมือนกันหมดเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นครั้งแรกของพวกเราทั้งคู่
และเป็นบทบทบทนำด้วยอะไรเงี้ย
ใช่แล้วพอเป็นบทนำเราก็รู้สึกว่าเราต้องแบกรับความรับผิดชอบนี้จากที่ปกติผมเป็นคนที่ไม่รู้สึกต้องต้องทำให้ใครอะไรขนาดเนี้ยฮะก็รู้สึกว่ากดดันแต่ก็
แต่ทุกคนพยายามกันเต็มที่มาก
ใช่แต่ก็แต่พวกเราก็พยายามกันเต็มที่มากทั้งไม่ใช่แค่พวกผมแต่ว่า
ใช่ ทีมงานเบื้องหลัง
น้องๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนแล้วก็
แล้วก็ทุกคนด้วยอะไรเงี้ย
กับมิกละลายพฤติกรรมมันยังไง พอรู้ว่าเออเราต้องมาเล่นคู่กันนะ
อันนี้แปลกมากนะด้วยความที่ก็มีเวิร์กช็อปตามปกติแต่ว่าแปลกตรงครั้งแรกเราเจอกันไม่ไม่ต้องละลายเลยป่ะ
ใช่รู้สึกว่าคือเป็นคนที่คือพวกผมมารู้จักกันอยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเพราะว่าเรียนโรงเรียนเดียวกันก็เลยเหมือนแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องละลายพฤติกรรมอะไรกันขนาดนั้นเพราะว่าเตะบอลด้วยกันอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
รู้จักกันอยู่แล้ว ใช่ ใช่ครับ
ใช่ใช่
แต่อย่างวันที่ลุกรู้ว่าต้องมาเล่นบทนำเรื่องเนี้ยคู่กับมิกตอนนั้นน่ะตัวเรารู้สึกยังไง
ก็ตกใจนะตกใจที่ที่เป็นน้องที่เรารู้จักอยู่แล้วแต่ว่าพอได้มาเล่นด้วยกันแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันเก่งนะแต่น้องคนนี้มันเก่งนะจริงๆแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอุ่นใจที่ได้อยู่ด้วยกันใช่
พี่คนนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับเก่งเก่งเหมือนกัน
แน่นอนอยู่แล้วอันเนี้ยแน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้เรื่องจริงเนาะที่กำลังชมอยู่
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงสิ
จริงจริงจริงใช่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 
แล้ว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 มิกมิกนะคะพอรู้ว่าต้องเป็นลุก
โหตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันแต่แต่ก็อุ่นใจด้วยความที่เรากรีดเลือดออกมาเนี่ยเป็นสีชมพูเหมือนกัน
สีเดียวกัน ใช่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 
อะไรอย่างเงี้ยก็อืม
แล้วพี่ชายมี train อะไรไหมแบบเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้โห ก็อย่างที่บอกในหลาย ๆ ที่เขาก็เขาก็ไม่ได้ train อะไรเป็นพิเศษหรอก <laughs> แต่ผมชอบตรงนี้ครับเขาปล่อยเขาปล่อยให้เราให้เราเจอด้วยตัวเองก่อนแล้วพอ
อืม
เหมือนเรามีอุปสรรคตรงไหนเราเจอเอ่ออะไรที่เราไม่มั่นใจเนี่ยเขาก็พร้อมอยู่ตรงนั้นเสมอให้เรากลับไปเอ่อปรึกษาเขาได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วบรรยากาศในกองอะอยากอยากรู้จังเลยว่าเราอยู่กันแบบหนุ่มๆเยอะขนาดเนี้ยใครแบบขี้แกล้งสุดหัวโจก
ใครขี้แกล้งไง
ผมว่า
แต่เราเรียบร้อยไหม
ผมใช่คือผมไม่รู้นะคนอื่นขี้แกล้งไหมแต่ผมผมกับมิกอะจะเป็นแบบสายเรียบร้อยหน่อย
ใช่
ใช่เป็นแบบเด็กเงียบๆไม่ค่อยไม่ค่อยพูดใช่เสียงเบาๆเรียบร้อย
เงียบๆไม่ค่อย
นี่มีอะไรในใจ
มีอะไรในใจอีกแล้วเหรอ
แล้วก็ก็ผมว่าถ้าเป็นบรรยากาศภาพรวมในกองก็เรียกว่าสนุกสนานดีกว่า รู้สึกว่าพอเด็กผู้ชายมาอยู่ด้วยกันเยอะๆก็ตามภาษา
สีสันเลยอ่ะ
ใช่เรียกว่าไม่มีจังหวะเงียบเท่าไหร่ใช่ใช่ใช่
แล้วมิกอะคะมีใครที่แบบเราเล็งเป็นพิเศษไหมแบบเฮ้ยคนเนี้ยหัวโจกจังอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้หัวโจกจังเหรอ
คนเนี้ยป่วนจัง คนเนี้ยพาเล่นจังอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเป็นคนเอาคืน เพราะผมจะเป็นคนถูกแกล้งก่อน
เอ
อย่างที่เห็นใน story เนี่ยคือผมหลับเนี่ยแล้วมีคนถ่ายมาเยอะ
อ
มันจะมีคนนึงอ่ะ คือผมจะหลับอ่ะ ผมหลับจะหลับแล้วเมคเมคเนี่ยเสียงเสียงมาแล้วเมคหลับแล้วบอกพี่นะ อ่า ทุกคนก็คงรู้แล้วว่าใคร
อืม
อาจารย์ของเรานั่นเอง
มีมีมีได้สองคนเป็นไปได้สองคน
อ่า
ให้เดาเองว่าเป็นครูคนไหน
อ่า ให้เป็นครูคนไหนแล้วกัน
ให้เขาไปเดาเอง ใช่
ใช่
แต่แสดงว่าเราต้องแบบมีซีนที่เราประทับใจกันทั้งคู่อยู่แล้ว อย่างของลุคจะเป็นซีนไหนเอาถ้าใน trailer หรือว่าในใน
อ่ะเอาแค่เอาแค่ใน trailer ดีกว่าเอาแค่ใน trailer
อ่าใน trailer
ที่ประทับใจเหรออืมไม่ได้เตรียมไว้เลยก็ผมรู้สึกผมประทับใจฉาก
บนสะพานนะ
เอออาจจะแปลกแต่แต่ประทับใจฉากบนสะพานที่แบบที่ที่ร้องไห้กันที่มิกที่ที่มิกร้องไห้เพราะรู้สึกว่าเอ๊ะมันกลัวจะ
เออ
spoil อะแต่ถ้าเกิดได้ดูฉากนั้นนะผมรู้สึกว่ามัน touch มากแบบรู้สึก
ใช่ใช่
รู้สึกประทับใจ
มันเหมือนเป็นการการปลดปล่อยของเราออกมาความรู้สึกของเราจริง
ใช่ใช่ใช่
ๆ ออกมาให้เขาฟังอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ผมก็ชอบมากแล้วตอนตอนถ่ายแล้วเหมือนอันนั้นมันเป็นคิวท้ายๆแล้ว
ใช่
เราสองคนนี้ก็คือ sync กันแบบ
เออ
sync แล้วอะ
เรียกว่า sync แล้วเรียกว่าได้ผ่านอะไรด้วยกันมา
อืม ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะอะไรเงี้ย
แบบเยอะละ ใช่
แล้วอย่างเคมีของเราในเรื่องอ่ะแฟนๆจะได้แบบ จะได้รู้รสไหนรสไหนกันบ้างเออจะขมจะหวานหรือจะเปรี้ยวยังไงดี
โห อย่างที่บอกพ่วงกับของเราเนี่ยเป็นพี่วาอยู่แล้วพี่วาสุเทพต้องเรียกว่า
อ่า ครบทุกรสนะ
ครบต้องต้องมีหวานขมเปรี้ยวทุกอย่างน่าจะมีมีครบทุกรสแน่นอนใช่ต้องต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
ใช่ครับ
จากซีรีส์เรื่องเนี้ยเราเราสองคนจะมีจะมีผลงานใดๆอื่นๆอีกบ้างไหมที่แฟนๆจะได้ติดตามชมกันในปีนี้
เออ
ผมว่าก็ต้องรอติดตามนะ
ตอนนี้ต้องรอติดตามก่อนครับ
ตอนนี้ต้องรอติดตามใช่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 
โอเคงั้นเดี๋ยวให้เราฝากซีรีส์เลยแล้วกันเนาะ
ครับ
ได้
ครับก็ฝากซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราด้วยนะครับ เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boy in Love ครับ on วันที่ 20 เมษายนนี้แล้วนะครับ เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ครับ
แล้วก็เวลาสามทุ่มครึ่งทางแอป iQIYI และเว็บไซต์ iq.com ที่เดียวเท่านั้นครับ